إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد، اللهم صل على سيدنا نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا مولانا محمد.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله مجدد الأعوام عام عاما بعد عام الذي افتتح بأفضل الأشهر الشهر المحرم هذا العام وأدخل فيه الفضل والعطاء والإنعام. أحمده سبحانه وتعالى ما أولانا من الفضل والإنعام، وأشكره على ما أنعم علينا من الإيمان والإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من من أهوال يوم الزحام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأنام ومصباح الظلام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله وأطيعوه، فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. صدق الله العظيم. ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ ขอท่านทั้งหลายจงเพิ่มความยำเกรงเกรงกลัวต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากยิ่งยิ่งขึ้น ด้วยการปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺและรอซูลทรงสั่งใช้และออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺและรอซูลทรงสั่งห้าม สิ่งที่ผมนำกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้คือการย้ำเตือน ให้เราปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้ ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่า อิบาดะห์เชิงบวก ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้ ไม่ว่าจะเป็นละหมาดถือบวชซะกาตฮัจญีการอ่านกุรอานการทำความดีการซิกรุลลอฮ์ทั้งหมดนี้เรียกรวมๆยากคร่าวๆก็คืออิบาดะห์ที่ถูกสั่งใช้มาเป็นอิบาดะห์เชิงบวก ซึ่งพวกเราให้ความสำคัญ พวกเราให้การดูแลมันพวกเราให้การศึกษามัน และจงสั่งห้ามกันจากความชั่วจงละทิ้งจงละเว้นมันจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งห้าม ซึ่งนักวิชาการส่วนหนึ่งว่าอิบาดะห์เหล่านี้คืออิบาดะห์ที่เป็นอิบาดะห์เชิงลบ การละทิ้ง จากสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งห้าม ไม่ว่าฮุกกลมของศาสนาจะออกมาในรูปแบบของมักกะโรหรือตั้งหรือของฮาราม ของฮารอม และเราก็สามารถละทิ้งมันได้นั่นหมายความว่าเราได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นการใส่ใจการศึกษาเรื่องของสิ่งต้องห้ามเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามสิ่งใดไว้กับเราบ้าง และหนึ่งในสิ่งที่ห้ามก็คือ การลักการไม่ทำให้ครบถ้วนหรือการละเมิดในสัญญาอย่างที่ยกมาในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่บอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูเอาฟูบิลอูฟยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูอูฟูบิลอุกูดโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเอ๋ยจงปฏิบัติตามพันธสัญญาคำมั่นสัญญาต่างๆโดยครบถ้วนเถิด ท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้กล่าวว่า คำว่าอัลกุอูด หมายถึงสัญญาต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้ทั้งเรื่องที่อนุมัติและเรื่องที่ห้ามและได้กำหนดขอบเขตต่างๆเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนะซัรบนบานไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำสั่งใช้ต่างๆที่ได้สั่งเอามา ก็เป็นพันธสัญญาระหว่างเรากับอัลลอฮ์ เพราะงั้นเป็นพันธสัญญาระหว่างเรากับอัลลอฮ์เช่นการทำฮัจญ์การอิติกาฟในมัสยิดการอดหลับอดนอนเพื่อทำอิบาดะห์หรือแม้กระทั่งการบนบานทั้งหมดนี้คือพันธสัญญาที่เรามีกับอัลลอฮ์จงทำให้มันครบถ้วนสมบูรณ์ละหมาดให้ครบห้าเวลาถือศีลให้ครบเดือนรอมฎอน ออกซะกาตเมื่อครบรอบปี บนบานสิ่งใดไว้จงรีบกระทำในสิ่งนั้น เมื่อมีการละซัดการบนบานการสาบานไว้จงรีบกระทำในสิ่งที่ท่านได้ให้สัญญาไว้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอูฟิลบิลอูกูด และพันธสัญญาตรงนี้การให้คำมั่นสัญญาระหว่างเรากับอัลลอฮ์ที่ยกไปเมื่อสักครู่นี้ยังมีพันธสัญญาระหว่างเรากับมนุษย์เขาเรียกว่าฮักกุลอาดัม ซึ่งพันธสัญญานี้เช่นการซื้อขายการกู้ยืม การจ้างการเช่าการสมรสการหย่าร้างการประนีประนอมการฝากของสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นหนึ่งในพันธสัญญา ซึ่งเราจะเห็นได้มากเลยเรื่องการกู้ยืมพี่น้องบิดพลิ้วกันบ่อยเหลือเกิน ทำไม่ได้ตามคำมั่นสัญญา หรือแม้กระทั่งการซื้อขาย สัญญากันไว้อย่างนี้ว่าขายของได้อย่างนี้ก็เป็นการล่อหลอกหลอกลวงกันไป ก็มีให้เห็นเยอะแยะหรือแม้กระทั่งคำมั่นสัญญาที่เจ้าบ่าวคนหนึ่งต้องกล่าวกับเจ้าสาวว่าไงข้าพเจ้ารับนิกาห์นางสาวนี้ด้วยมหัตที่ปรากฏข้างหน้านี้มันเป็นคำมั่นสัญญาที่เรากล่าวกับพ่อเจ้าสาวมันเป็นคำมั่นสัญญาที่เราได้นำมากล่าวและให้คำมั่นกับผู้ชายคนหนึ่งว่าเราจะดูแลลูกสาวเขาต่อไปเป็นคำมั่นสัญญาเช่นเดียวกันจงระมัดระวังการกล่าวประโยคนี้เพราะมันเป็นคำมั่นสัญญาที่เราให้ไว้กับบุรุษคนหนึ่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่า อัรบะอุมันกุนนะฟีฮิกานะมุนาฟิกอนคอลิซัน วะมันกานะฟีฮิ คอสละตุนมินฮุนนะกานะฟีฮิคอสละตุนมินันนิฟากิฮัตตายะดะฮา อิซัตตุมินะคอนะ วะอิซาฮัดดะซะ กะซะบะ วะอิซาอาฮะดะกอดะร วะอิซาคอซอมะฟะญะรมุตตะฟะกุนอะลัยหะดีษนี้ได้รายงานโดยท่านสองอิหม่ามคือบุคอรีและมุสลิมแต่ของอิหม่ามมุสลิมจะมีช่วงท้ายต่ออีกนิดหนึ่ง ยาวกว่านี้นิดหนึ่งซึ่งท่านอิหม่ามทั้งสองได้รายงานไว้ว่ามีการกระทำอยู่สี่อย่าง หากใครทำทั้งหมดสี่อย่างเนี่ยในตัวเขามีหมดเลย เขาจะเป็นคนมุนาฟิกเต็มตัวเป็นผู้หน้าไหว้หลังหลอกเป็นผู้กลับกอกอย่างเต็มตัวเลย เรียกได้ว่าสัญลักษณ์สี่อย่างนี้หากมีครบไม่ใช่มุสลิมแล้วเรากลายสภาพเป็นคนมุนาฟิก และหากใครกระทำเพียงสิ่งหนึ่ง สิ่งใดจากทั้งหมดที่กล่าวมานี้เขาก็มีความเป็นมุนาฟิกในเศษเสี้ยวหนึ่งในส่วนหนึ่งในเสี้ยวหนึ่งจนกว่ากระทั่งเขาจะละทิ้งมันไป คือเมื่อเขาได้รับความไว้วางใจ ได้รับอามานะห์มาเขาก็จะทำลายมัน เมื่อเขาพูดเขาก็จะโกหก เมื่อเขาสัญญาเขาก็จะบิดพลิ้ว และเมื่อมีข้อพิพาทกันเขาก็จะไม่ยอมรับความจริงนั้นเขาจะแถไขไปเรื่องอื่นสี่ลักษณะดังต่อไปนี้หากเกิดขึ้นกับบุคคลหนึ่งบุคคลใดอย่าเรียกตัวเองว่ามุสลิมเพราะท่านกำลังทำลักษณะของคนมุนาฟิกซึ่งปรากฏอยู่ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตรงนี้ แล้วมันมุสลิมรายงานต่อว่าไงถึงมาแม้ว่าเขาจะละหมาดเขาจะถือบวชก็ตามทีเถอะลักษณะอย่างนี้ก็ยังนำพาเขาไปสู่การเป็นมุนาฟิกได้ นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกเพราะงั้นขอให้ละหมาดของเรายับยั้งเราจากสี่ลักษณะดังต่อไปนี้ที่มันเกิดขึ้นณที่บุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตามถ้าเขาถือได้รับความไว้วางใจแล้วได้รับอามานะห์มาแล้วจงรักษาความอามานะห์ให้สุดขั้วสุดชีวิตเลยถ้าเขาได้พูดแล้วจงรักษาคำพูดเอาไว้ให้คำพูดนั้นมีค่ายิ่งกว่าทองคำถ้าเขาได้รักษาสัญญาเขามีสัญญากับคนหนึ่งคนใดแล้วจงรักษาคำมั่นสัญญาเอาไว้ให้สุดซึ้งของชีวิตถ้าหากว่าท่านได้มีการทะเลาะเบาะแว้งมีการโต้เถียงกันแล้วจงจบกันด้วยหลักฐานข้อมูลอย่าแถไขไปอย่าไม่ยอมรับความจริงสี่ลักษณะดังกล่าวนี้เป็นลักษณะที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้สำหรับบุคคลที่บิดพลิ้วในสัญญา ท่านอิหม่าม อัลซะฮาบีจึงได้นำบาทนี้การบิดพลิ้วต่อคำสัญญาไม่ว่าจะเป็นรูปของการเขียน ไม่ว่าจะเป็นรูปของคำพูด ซึ่งจริงๆแล้วศาสนาเราถือว่าคำพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่มีน้ำหนักมากเมื่อเราพูดให้คำมั่นสัญญากับบุคคลหนึ่งบุคคลใดแล้วจบที่คำพูดแล้วแต่ถ้าหากว่าจะมีลายลักษณ์อักษรขึ้นมาเป็นการยอมรับอีกทีหนึ่งก็ไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าเกิดว่ามีการให้คำพูดหนักแน่นแล้วจำเป็นที่เราต้องยอมรับในคำพูดต่างๆเหล่านั้นและรักษามันให้ได้เหนือ สิ่งอื่นใดเพราะเมื่อเราที่บิดพลิ้วปั๊บสัญลักษณ์ของความเป็นมุนาฟิกก็จะเข้ามาหาเราและในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในซูเราะห์อัสซอฟได้กล่าวเอาไว้ว่า กบุรัตมักตันอินดัลลอฮิอันตะกูลูมาตัฟอะลูน เป็นความกิ้วอันยิ่งใหญ่นะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่พวกเจ้าพูดในสิ่งที่พวกเจ้าไม่กระทำ หรืออายะ อายะก่อนหน้านี้ในกุรอานที่ว่าไงยาอายุฮัลลซีนะอามานุลิมาตะกูลูมาลาตัฟอะลูนทำไมผู้บรรดาทั้งหลายเอ๋ยทำไมเจ้าจึงพูดในสิ่งที่เจ้าไม่ทำ และยังนี่คืออายะที่สามของซูเราะห์อัสซอฟบอกว่าไงกบุรมักตันอินดัลลอฮิอันตะกูลูมาลาตัฟอะลูนเป็นความกิ้วอย่างยิ่งใหญ่นะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่พวกเจ้าพูดในสิ่งที่พวกเจ้าไม่กระทำนักวิชาการอธิบายตรงนี้ว่าการที่เราพูดและเราไม่ทำตามที่เราพูดหรือการที่เราสัญญาไว้แล้วแล้วเราไม่รักษาสัญญาหรือการที่เราสั่งให้คนอื่นทำความดีแต่เราไม่ทำหรือการที่เราสั่งห้ามคนอื่นไม่ให้ทำความชั่วแล้วเราไปทำนั่นแหละเขาเรียกว่าความโกรธกริ้วเข้าสู่บุคคลเหล่านั้นแหละ ซึ่งชนก่อนหน้านั้นมีที่ทำสั่งให้คนอื่นทำความดีแล้วแต่ตัวเองไม่ทำห้ามปรามไม่ให้คนอื่นทำความชั่วแต่ตัวเองไปทำคนเหล่านั้นคืออะฮลุลกิตาในยุคสมัยของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม ซึ่งมีหะดีษรายงานต่อมาว่าบุคคลประเภทนี้ที่พูดแล้วไม่ทำเนี่ย หรือสั่งใช้คนทำความดีแล้วไม่ทำเนี่ยหรือไม่รักษาคำมั่นสัญญาเนี่ย เขาจะลงไปในนรก ในสภาพที่ไส้ทะลัก และเขาจะเดินวนรอบไส้ตัวเอง และคนที่อยู่บนโลกดุนยาที่ลงไปในนรกมันตกใจมาได้ไงเนี่ย บอกคนนี้เขามาได้ยังไงเขาอยู่บนโลกดุนยาเขาสั่งใช้คนทำความดีห้ามปรามคนทำความชั่วนมานะถือบวชนะออกจากการนะหวยอย่าเล่นนะเหล้าอย่ากินนะสีนาอย่าทำนะอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้นะเราห้ามนะอันนี้เราใช้นะใช้นะสั่งใช้คนคนนี้มานรกได้ยังไงเขาก็เลยถามผู้ชายว่าท่านมาได้ยังไงครับ เขาบอกว่าตอนฉันอยู่บนโลกดุนยา ฉันสั่งคนทำความดีแต่ฉันไม่เคยทำตอนฉันอยู่บนโลกดุนยาฉันห้ามไม่ให้คนทำความชั่วแต่ฉันทำ นี่คือสิ่งที่อายะนี้สรุปออกมาให้ฟังว่าเป็นความโกรธเกรี้ยวนะที่อัลลอฮ์ ที่เมื่อใดก็ตามที่ท่านได้พูดแล้วแต่ท่านไม่ได้กระทำในสิ่งที่ท่านพูดเพราะกันนั้นในความอายะในอายะในนี้ยังพูดถึงบุคคลที่มีพันธสัญญาแล้วแต่ไม่สามารถรักษาพันธสัญญาได้ไม่ว่าจะเป็นพันธสัญญาระหว่างเรากับอัลลอฮ์หรือพันธสัญญาระหว่างเรากับมนุษย์เพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังปรากฏขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยเวลาเราไปสัญญากับใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่จงพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะรักษาสัญญามันให้ได้อย่าให้คนที่เขา รับคำมั่นสัญญากับเราแล้วและผิดหวังต่อคำมั่นสัญญากับเรานั่นเรียกว่าเราละเมิดฮักกุลอาดัมพร้อมกันนั้นเรายังละเมิดฮักกุลลอฮ์ซึ่งจัดเป็นหนึ่งในบาปทั้งเจ็ดสิบบาปที่ท่านอิหม่ามอัซฮาบีได้จัดเอาไว้ว่าเป็นบาปในลำดับที่สี่สิบห้าและอินชาอัลลอฮ์ครับช่วงนี้ก็คงจะเป็นช่วงของเดือนมุฮัรรอมซึ่งเดือนหน้าเดือนซอฟัรและเข้าสู่เดือนรอบีอุลอาวัลเราคงอาจจะได้เปลี่ยนเรื่องราวไปทำความรู้จักกับท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อเพิ่มพูนความรัก เพิ่มพูนความ รู้จักให้มากขึ้น ความรักจะเพิ่มพูนมากขึ้นตามความรู้จักเราจะบอกว่าเรารักท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่เรายังไม่เคยรู้จักท่านรอซูลุลลอฮ์เลยเรายังไม่รู้เลยว่าพ่อนบีชื่ออะไรแม่นบีชื่ออะไรลูกนบีชื่ออะไรภรรยานบีมีกี่ท่านแล้วเราก็จะบอกว่าเรารักท่านอันนี้ลมๆแล้งๆตามคำพูดของคนทั่วไปแต่หากว่าท่านรักรอซูลุลลอฮ์จงเรียนรู้จักท่านจงรู้จักประวัติของท่านจงรู้จักสิ่งต่างๆที่เป็นตัวตนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านจะรู้ว่ามหาบุรุษผู้นี้เป็นมหาบุรุษที่อัลลอฮ์ทรงรักมากจากบรรดามัคโลกทั้งหลายอินชาอัลลอฮ์ครับคงจะได้นำเรื่องบาปอีกประมาณบาปถึงสองบาปได้เปลี่ยนเรื่องราวไปสู่การรู้จักกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัฟฎลุลมัคลุกอตหากอัลลอฮ์อิซนและอนุมัติให้แก่เราอะกูลุกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد.
الحمد لله الذي شرفنا بهذا الشهر المبارك تشريفا وعرفنا ما فيه من الخيرات والبركات تعريفا وضاعف لنا فيه الحسنات والأعمال الصالحات تضعيفا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تكون لنا في الجنان كنزا معروفا وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي كان بكل خيرات موصوفا. عباد الله اتقوا الله اتقوا الله وأطيعوه فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اجعل خير زماننا آخرة وخير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم لقائك. اللهم أصلح أحوالنا وبلغنا مما يرضيك آمالنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا وأنت راض يا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم بفضلك أمنا وبلطفك هفنا وعلى الإيمان والإسلام توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى جماعتكم.
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله.